小さな町に潜む大きな謎。答えを探し求め、私たちは駆け回る。Arknights 新イベント。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไกด์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับด่าน TW-EX-2 แบบ Challenge Mode นะครับ พี่เชื่อว่าถ้าผ่านแบบ Challenge นะครับ แบบ Normal ก็ต้องผ่าน แบบ Challenge เนี่ย มอนจะวิ่งเร็วกว่าปกตินะครับ ปัญหาหลักๆของด่านนี้นะครับก็คือโกเลมนะครับ และด่านนี้มันจะไม่มีแท่น ดังนั้นเราต้องฆ่าโกเลมให้ได้นะครับ โกเลมเนี่ยจะวิ่ง 2 รอบก่อนที่จะไปหาเส้นชัยเรานะครับ ดังนั้นเราต้องจัดการมันให้ได้นะฮะ และด่านนี้เนี่ยพี่พยายามลองหลายวิธีนะครับ สุดท้ายแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยคือเราต้องมี caster 6 ดาวสักตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น Ceobe ก็ได้ หรือจะเป็นน้องแกะเอลฟี่ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีตัวไหนสักตัวก็เอาไปนะครับ หรือถ้าไม่มีเนี่ยยืมเพื่อนไปนะครับ สักตัวนะฮะ น้องแกะเป็น skill ไหนก็ได้นะครับ Ceobe เนี่ยพี่แนะนำให้เป็น skill ที่2นะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวละครที่พี่ใช้นะครับ เอา sniper ไป 2 ตัวนะครับ มีมีเทโอกับน้องครูชนะครับ แล้วก็เอาสาย slow ไป 2 ตัวนะครับ เผื่อตายนะฮะ พี่ใช้ออคิดกับ Earth Spirit นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คืออีธานนะครับ Specialist ตัวนี้พี่เอามาหยุดโกเลมนะครับ แล้วก็มีกราเวลนะครับ ก็เป็นคู่ปรับกับโกเลมนะครับ จะเรียกว่าคู่ปรับไม่ได้แล้วก็ว่าเหยื่อหลักของโกเลม <laughs> น้องกราเวลจะยื้อเวลานะครับ แล้วก็เอายาโตะมาช่วยยื้อเวลาด้วยนะครับ healer ด่านนี้พี่ใช้น้องเมอร์นะครับ แล้วก็เอาอามิยะเป็น damage เสริมนะครับ อามิยะพี่ Elite 1 level 70 นะครับ อันนี้ damage เสริมนะครับ ตัวอื่นก็ได้เริ่มเกมนะครับ พี่เริ่มด้วยน้องครูชนะครับ วางตำแหน่งนี้และยิงขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็เอายาโตะมาขวางประตูไว้นะครับ แล้วก็เอาออคิดนะครับ วางไว้ตำแหน่งตรงกลาง ยิงลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้คือจะคุมเส้นทางของโกเลมได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นรอบแรกที่โกเลมกำลังเดิน แล้วก็เอามีเทโอนะครับ มาเฝ้า gate ตรงนั้นเอาไว้นะครับ ยิงมาทางขวานะครับเมเทโอนี่ค่อนข้างพอดีนะครับ ถ้ามี sniper ที่แรงกว่านี้ก็จะดีมากนะครับ แล้วก็เอา damage หลักของเรานะครับ น้องแกะพี่วางตำแหน่งนี้ยิงมาทางขวานะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยเอา Ceobe วางก็ได้นะครับ ทั้ง Ceobe และน้องแกะวางตำแหน่งนี้นะครับ ตามด้วย healer นะครับ heal มาทางขวานะครับ healer หลักๆเนี่ยก็จะมา heal ให้ออคิดนะครับแล้วก็จะมา heal ให้น้องแกะตรงนี้มันจะมีช็อตหนึ่งที่ต้องรับแรงระเบิดด้วยนะครับคือถ้าต่ำกว่าน้องแกะ E2 ไปเนี่ยยังไงก็ได้แต่อย่าให้ตายนะครับตรงนี้ต้องรับแรงระเบิดด้วยนะครับ ตามด้วยอีธานนะครับตำแหน่งนี้ชี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ และเมื่อโกเลมเริ่มเดินอีกรอบหนึ่งนะครับก็ให้กด skill ของน้องแกะเอลฟี่นะครับแล้วก็พยายามยื้อให้ damage เนี่ยโกเลมรับไปให้เยอะที่สุดนะครับพี่ก็เอากราเวลลงไปยื้อนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ในจังหวะที่ตัวระเบิดเนี่ยเริ่มเดินแล้วนะครับก็เอากาเวลไปอุดรูไว้ตรงนั้นนะครับที่ข้างน้องแกะ แล้วก็ในจังหวะสตูตัวที่20นะครับตอนนี้สามารถเอาฮิวออกได้นะครับแล้วก็พี่เติมอามิยะลงไปอามิยะเนี่ยจะยิงไปทางขวาก็ได้จะยิงลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ในจังหวะนี้จะเป็นศึกสุดท้ายศึกตัดสินแล้วนะครับศัตรูทั้งหมดก็จะมาแล้วแล้วก็โกเลมเนี่ยก็จะพุ่งเข้าไปที่ประตู gate ของเรานะครับถ้าโกเลมอยู่ในระยะเนี่ยตอนนี้มี skill อะไรก็กดให้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่ damage ไม่ถึงจริงๆนะเมื่อฝั่งขวานะครับมอนหมดแล้วนะครับสามารถรื้อฝั่งขวาออกได้แล้วก็มาเติมทางฝั่งซ้ายแทนนะครับ และนี่เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับถ้าเราเอา Ceobe มาแทนน้องแกะนะครับ Ceobe เนี่ยสามารถกด skill ได้ถี่กว่าแล้วก็ skill ของ Ceobe เนี่ยอยู่นานกว่านะครับก็คือยิงเป็นทีละเป้าโกเลมจะตายได้ง่ายกว่านะครับแต่สำหรับน้องแกะเนี่ย skill ค่อนข้าง cooldown นานนะครับคือ SP ใช้เยอะแล้วก็ช่วงเวลาของ skill เนี่ยน้อยแต่ว่ายิงเป็นหมู่ Ceobe สามารถกด skill เล่นได้เลยนะครับแต่น้องแกะต้องดูจังหวะนิดหนึ่งนะครับ ขอโทษทีนะครับพี่หาวิธีที่ง่ายกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าใครไม่มีน้องแกะหรือไม่มี Ceobe นะครับหายืมเพื่อนเอานะ 2ตัวนี้น่าจะมีคนให้ยืมบ้างแหละนะครับโดยเฉพาะน้องแกะน่าจะมีกันเยอะแล้วก็น้องๆที่มีวิธีที่ดีกว่าเสนอมาได้นะครับแล้วก็น้องๆที่อยากจะให้เพื่อนยืมน้องแกะหรือให้เพื่อนยืม Ceobe เนี่ยรวมถึงน้องๆที่อยากจะยืมนะครับใช้ช่องทางคอมเมนต์สามารถติดต่อหาเพื่อนได้นะครับเต็มที่เลยนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด่าน TWEX-3 นะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยน้องๆให้ผ่านได้นะครับ